ช้ำรักสามีไม่ยอมหย่าหันหน้าพึ่งศาลหลักเมือง
จะขอเดินแก้บนประมาณ ยี่สิบ กิโลค่ะ
เกเรติดเพื่อนติดอะไรพวกนี้ด้วยพี่
เด็กเหล่านี้เขาปรับตัวเองเขารู้สึกว่าตัวเขาเองมีคุณค่า
สุขใจอะพี่ที่ได้ช่วยคนอื่น
ส้มตำราคาถูกถูกเงินสิบบาทก็กินได้
นี่เหรอสิบบาทไม่ได้ยังไงสิบบาทไม่มีแล้วบนโลก
ยี่สิบ ปีแล้วค่ะคุณผู้ชมขายมาในราคาสิบบาท
รบกวนช่วยขึ้นราคาให้อีกนิดได้ไหมฮะ
เออ
รู้สึกมันถูกไป
ขาโจใจดีช่วยคุณยายสุดล้มไม่พอตามหรือพลิกโฉมบ้าน
และในตอนนี้นะคะบ้านของคุณยายก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วละค่ะ
ไหนบอกหนูดังๆนี้ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ติดตามชมรายการมีข่าวดีมาบอกทุกวันอาทิตย์เวลาเที่ยง สี่สิบห้า นาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง